ขาขานี่อยากอยากไปหยอกพี่นะ เวลาพี่กินเขาไปดึงหญ้าออกจากปากพี่นะคะไม่กินเองนะคุณทอง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทีนี้ต้อนรับสู่ช่องสีดอขุนเงินนะคะ นี่ก็เป็นช่วงเวลา รอระหว่างทัวร์ในหมู่บ้านนะคะเด็กๆก็ ออกมารอกินหญ้านะคะ ทีมงานยังไม่ออกมานะคะ กินหญ้าอย่างสบายใจเลย กินอยู่ในวัดนะคะเพราะว่าเราจะจอดรถข้างในวัด ไปแล้วพี่ขุนพาน้องไปไหนนะ ไปไหนนะ จะไปกิน กินต้นหมาก ขุนทองก็เดินตามพี่นะคะเดินตามติดพี่ ไม่ยอมห่างเลย
กายสบายใจ
เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวออกไปพักนะคะ ควานกิ่งก็ไปหาที่พักไว้เพราะว่าวันนี้บรรยากาศครึ้มๆนะคะ กลัวฝนจะตกลงมานะคะ
สนุกกับงานที่ทำ
เออ เออ นี่ดูไปถูสบายใจเขา คุณทองนี่ เห็นพี่ไปไหนก็เดินตามนะคะ ห่างพี่ไม่ได้เลย ไป พร้อมแล้ว
เออแยกย้ายไป
<laughs>
กันต่อไปครับ
ไปขึ้นรถครับ อืมเอาดินมาเล่นแล้วพี่คุณ
มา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  แม่
ดูค่ะ ได้เวลาแล้ว
มามา
ไป
มามา พี่ มามา มาพี่มา มาเร็ว มา
ดูพอพี่ขุนไปนะคะน้องขุนทอง
มามามา
เรียกแต่พี่ขุนก็ได้ค่ะน้องขุนทองเดินตามอย่างเดียว
มา มามามา มามา เร็ว
ตัวเล็กไม่ใช่จะไปขึ้นรถของเขาป่ะนั่นตัวเล็กน่ะแน่ๆเขาให้พี่ขุนขึ้นก่อน ดูค่ะไปก่อนเลย ให้พี่ขุนขึ้นก่อนเอา ผมขึ้นก่อนเอง ขึ้นไปก่อนเลยค่ะกลัวไม่ได้ไปค่ะกลัวเขาทิ้ง
ไปไปไป
รอบนี้ขึ้นรถก่อนพี่ขุนเลย
ไป ไปไป ไปคุณไป
มีโต๊ดอีก อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะปิดท้าย ก็จะไปพักกันนะคะ
เตรียมตัวจะขึ้นครับ
คุณแสนล้าน ปล่อยให้สองขุนได้เล่นด้วยกันนะคะ
ขุนแสนล้านเหมือนพี่บัวมากๆเลย ครับ ใช่ครับเพราะว่าเขาเป็นพี่น้องกันนะครับผม ขุนแสนล้านนี่เป็นน้องนะครับเป็นน้องชายของพี่บัวแต่คนละแม่นะครับ น้องชายของบัวบานเลยครับพ่อเดียวกันนะครับพ่อพายเบิร์ดนะครับ
หยอกไปหยอกมาแล้วก็วิ่งเดินกลับมาหา
ขุนทองก็ไม่ยอมนะครับขุนทองนี่สู้นะครับ ผมไม่ได้กลัวตัวใหญ่นะครับขุนทองบอกผมไม่ได้ ผมไม่ได้กลัวนะครับ
คึกแล้วคึกแล้ว
แต่ร้านบอก
เริ่มคึกแล้ว
เล่นไม่สนุกเลยอ่ะ พ่อน่ะชอบดู กลัวแต่น้องเจ็บ
อืมอืม อืมอืม โอ้
โอ้โหโหโห
ดูโอ้โอ้โอ้
โหโห
โอ้
โหเหวี่ยงเต็มที่เลยครับ เหวี่ยงเต็มที่เลย
เวลาพี่กินเขาไปดึงหญ้าออกจากปากพี่นะคะไม่กินเองนะคุณทอง ดูดูอ้าปากโอ้ อ้าปากอะไรกว้างเห็นน่ะ
ไปทัวร์แถวไหน
อืด
ลูกขายอะไรบ้าง อ๋อ เรามี มีสร้อยมีแหวนมี อ่าสร้อยมีแหวนนี่แหละครับผม ที่มาขายนะครับเรามาตามอ่าชนบทตามหมู่บ้านนะครับ
สงสัยเล่นกันเหนื่อยแล้วค่ะ เลยมา เติมพลังกันก่อนค่ะ
โอ้กินใบไผ่ดีกว่าครับกินใบไผ่ก่อนครับ คุณทอง
คุณทองนี่กวนเขาเนี่ยนะไปกวนเขาน่ะไม่กินแต่ว่ากวนเขา
คุณทองครับ คุณทองไปหาพี่ขุนไหมลูก
ความสูงใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ
ไปหาพี่ขุนไหมคุณทอง ไปไหมลูก
ขาขานี่อยากอยากไปหยอกพี่นะ ตอนนี้ก็พาแยกกันแล้วนะคะ ที่คุณแฟนร้านก็อยู่ต้นนี้นะคะ ส่วนนุซิ่งตัวแสบก็มาอยู่ต้นนี้นะคะแยกย้ายกันออกนะคะ ก็ให้อยู่ด้วยกันบ้างเป็นบางเวลานะคะ เล่นสนุกสนานกันตามภาษาเด็กน้อยหยอกล้อกันนะคะแต่เราก็ต้องเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะทั้งขุนทองแล้วก็ขุนแสนล้านนะคะ ก็แยกออก ให้ ได้กินหญ้าได้พักผ่อนนะคะ ส่วนพี่ขุนก็อยู่ฝั่งนี้นะคะพี่ขุนเราก็จะอยู่ไกลจากน้องเพราะว่าตรงนี้จะมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็ต้นไม้ยืนต้นเดี่ยวๆนะคะให้พี่ขุน ได้อยู่นะคะก็ นี่ค่ะ อยู่กับธรรมชาติครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจพี่น้องสามขุนตลอดมานะคะช่องสีดอขุนเงิน ของพวกเรานะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ